มา ผมอยากให้ทุกคนจำภาพฟอร์ดคันนี้ไว้ ว่าผมจะมาทำอะไร แล้วฟอร์ดคันนี้จะต้อง ออกทำออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน มาดูครับตั้งแต่แรกเลย นี่กันชนหน้าครับ นี่ครับ แตกครับ มีโปรแกรมนะ มีโปรแกรมนะ นี่ครับ ดูรอบๆรถก่อนครับ ดูก่อน แตกนะครับ ตรงนี้แตก นี่แตก นี่ ข้างบนหลังคาบุบ ไปดูเลยข้างบนหลังคาบุบ เดินดูรอบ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 คันครับ มีโปรเจกต์ใหญ่นะคันนี้ไม่ใช่โปรเจกต์เล็ก ๆ เลย นี่ครับ ดูไว้ครับ ผมจะทำคันนี้ออกมานะจะไม่เหมือนใคร คันนี้ผมได้ตัดสินใจเองเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าของรถ ตัดสินใจนิดนึงนิดเดียว <laughs> คอยดูครับ ผลงานออกมาจะเป็นแบบไหนครับ ออกมาจะได้สีอะไรครับผม แล้วสายแคมปิ้งอย่างนี้ด้วย ผมชอบด้วย สายโหดๆอย่างนี้ ทำออกมานะมันจะต้องไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วผมที่ผมคิดไว้ในใจนะ กันชนหน้าจำไว้ดีๆครับ กันชนหน้าจำไว้ดีจำภาพนี้ไว้ดีครับ ฟอร์ด everest สามจุดสอง ครับคันนี้ครับ ผมจะต้องแปลงออกมาให้มันเป็นในรูปแบบไหนนะ แล้วก็จะ custom กันชนหน้าตรงเนี้ย ให้เป็นกันชนหน้าเหล็กครับ custom ออกมา ตรงนี้นะ แต่กันชนหน้าเหล็กที่ผมพูดถึงอ่ะ จะเป็นกันชนหน้าที่ไม่เหมือนใครครับ บาฮาบาฮามาแน่นอน งานนี้ ฝากติดตามด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่ว่า ทำออกมาแล้วจะออกมาได้สวยหรือถูกใจใครมากแค่ไหนก็ เดี๋ยวรอรอดูทำเสร็จครับ อันนี้ผมรับรถไปแล้วครับ รถลูกค้า มาจากพัทยาครับ ตัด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  แน่นอนไม่เหลือไป เดี๋ยวให้ให้ดูกุญแจก่อน คิ้วนะคิ้ว คิ้วก็ฉีก คิ้วฉีกครับ นี่ครับแล้วจะเป็นสีเดียวกับกุญแจเลยครับ ฟัดว้าแน่นอน <laughs> บ๊ายบาย